เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในทักษาพารวยในวันที่ 16 เมษายน 2567 นี้จะมีเลขอะไรกันบ้างลอตเตอรี่ออกวันที่ 16 เมษายนตรงกับวันอังคารขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปีเถาะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูนะคะว่าเลขคู่เงินของเรานะคะ ในครั้งนี้จะเป็นเลข 7 และเลข 5 นะคะ อันนี้เป็นเลขคู่เงินเลยสำหรับเวลาลอตเตอรี่ออกวันอังคาร ส่วนเลขของ คู่โชคลาภนะคะ ก็จะเป็นเลข 2 และเลข 6 แล้วคู่อิทธิพลที่มักจะมาในวันอังคารที่จะมาอยู่เสมอๆเลยนะ ก็จะเป็นเลข 3 กับเลข 4 นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่เวลาออกวันอังคารนะคะ คู่เงิน 7 และ 5 นะคะ คู่โชคลาภ 2 และ 6 แล้วคู่อิทธิพลก็คือ 3 กับ 4 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมด ทีนี้เวลาเรามาจับคู่นะคะ ว่าเลขเด่นๆที่อาจารย์รักษณ์จับคู่มาเนี่ย ในครั้งนี้นะคะ เน้น 75 ค่ะ 74 67 แล้ว 46 นะคะ อันนี้เป็น เน้นในชุดแรก ส่วนชุดที่ 2 ก็จะเป็น 52 53 36 27 นะคะนะอันนี้ก็จะเป็น ตัวที่อาจารย์ลักษณ์ชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ดูจนจบคลิป